หลังเจ้าหน้าที่ตัดสายไฟฟ้าที่ดึงรั้งตัวอาคารของสน.สามเสนตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาขณะนี้ก็สามารถที่จะดำเนินการได้เสร็จสิ้นแล้วนะคะขณะที่งานเทคอนกรีตกลบหลุมตอนนี้เจ้าหน้าที่ได้ยุติการปฏิบัติงานชั่วคราวหลังเทคอนกรีตลงไปแล้วประมาณ250ตันค่ะเพื่อรอให้คอนกรีตเซ็ตตัวซึ่งก็อาจจะใช้เวลาประมาณ 1-2 ชั่วโมงจากนั้นจะเริ่มเทต่อและหยุดรอให้เซ็ตตัวอีกครั้งทำสลับกันไปเรื่อยๆนะคะจนกว่าจะครบ 2,400 ตัน ซึ่งขั้นตอนหลังจากเทคอนกรีตแล้วเสร็จค่ะคือการถมถุงทรายและดินเพื่อเตรียมปูพื้นผิวจราจร ผู้ช่วยศาสตราจารย์ธเนศ วีรศิริที่ปรึกษาสภาวิศวกรรมแห่งประเทศไทยเปิดเผยว่าจุดอ่อนไหวที่ยังต้องเฝ้าระวังคืออาคารของสน.สามเสนซึ่งพบการแตกร้าวเล็กน้อยขณะเดียวกันค่ะเจ้าหน้าที่ก็ได้ติดตั้งอุปกรณ์ตรวจจับความเคลื่อนไหวตรวจวัดความเอียงเอาไว้แล้วและจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีความเสี่ยงต่อการทรุดตัวค่ะ
ปกติจากประสบการณ์เนี่ยอาคารที่เดินเข้าไปแล้วโดยไม่ต้องใช้เครื่องมือตรวจวัดแล้วเรารู้สึกเวียนหัวเนี่ยมันเกิน5เซนขึ้นไป50มิล โดยทั่วไปนะครับโดยทั่วไปนะแต่ต้องดูช่วงสแปนความยาวของตัวอาคารด้วยแต่ใช้เครื่องมือดีที่สุด อย่างบ้านบางหลังเนี่ยเวลาเราเดินเข้าไปปั๊บแล้วเรารู้สึกเวียนหัวเนี่ยแล้วเปิดประตูแล้วมันไหลเองอย่างเงี้ยนะเราแสดงว่ามันต้องมีความต่างระดับแต่อันนี้ยังไม่ใช่
ขณะที่นายกาดผจญอุดมธรรมภักดีผู้ว่าการการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยหรือรฟม.ก็เปิดเผยถึงภาพรวมการปฏิบัติงานและแผนงานนะคะว่าช่วงเวลา 14 วันที่กำหนดไว้ในแผนการคืนเส้นทางจราจรให้ประชาชนเบื้องต้นก็คาดว่าจะสามารถทำได้ตามแผนที่กำหนดไว้ค่ะซึ่งการปิดช่องว่างที่ก้นหลุมและบริเวณปากอุโมงค์ตอนนี้ปิดได้ทั้งหมดแล้วส่วนการเทคอนกรีตลงหลุมได้เริ่มขึ้นตั้งแต่เมื่อวานที่ผ่านมาและตลอดทั้งวันนี้ก็เทเพิ่มอย่างต่อเนื่องกระทั่งเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาได้หยุดการเทคอนกรีตเอาไว้ชั่วคราวเพื่อรอให้คอนกรีตเซ็ตตัว
ในสัปดาห์ถัดไปคือสัปดาห์หน้าตั้งแต่วันที่ 29 กันยายนเป็นต้นไปเนี่ยนะครับในเวลา 5-7 วันก็จะเป็นช่วงเวลาที่รฟม.และผู้รับจ้างเนี่ยระดมถมทรายนะครับก็จะมีรถทรายวิ่งเข้ามาค่อนข้างเยอะอีกประมาณ 5,000 คิวนะครับถึง 5,000 ถึง 6,000 คิว จะใช้เวลาอยู่ประมาณ 5-7 วันนะครับก็จะอยู่ในช่วงเวลาประมาณ วันที่ 2-3 ตุลาคมนะครับหลังจากนั้นก็จะเป็นเพื่อพื้นตัวทรายที่เราถมเนี่ยขึ้นมาถึงระดับใกล้ๆผิวถนนละก็จะเป็น เนื้องานที่จะทำเรื่องผิวถนนนะครับ ในช่วงเวลา 2-3-4 วันที่เหลือนะครับเพราะฉะนั้นก็จะเสร็จตามกรอบเวลาครับภายในวันที่ 8 เนี่ย ก็ ผิวถนนก็จะพร้อมที่จะเปิดให้การสัญจรบนถนนสามเสนได้ปกติครับ
ส่วนปัจจัยความเสี่ยงนะคะนายกาดผจญยอมรับว่ายังคงกังวลเรื่องของฝนแต่ก็ได้หารือกับผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดเพื่อเตรียมการสูบระบายน้ำออกจากพื้นที่ไว้แล้วอีกประเด็นสำคัญที่ต้องติดตามค่ะคือเรื่องของคดีความซึ่งขณะนี้ตำรวจได้แบ่งออกเป็น2ส่วนส่วนแรกคือความเสียหายส่วนบุคคลส่วนที่2คือความเสียหายที่เกิดขึ้นกับอาคารสน.สามเสนนะคะซึ่งการจะดำเนินคดีกับผู้ที่เกี่ยวข้องค่ะต้องรอให้ผู้เชี่ยวชาญสรุปสาเหตุที่แท้ ที่เกิดขึ้นมาจากอุบัติเหตุหรือความประมาทของผู้ก่อสร้างเพื่อพิจารณาเอาผิดค่ะ